อะไรแชมพูเนี่ย พ่อพรีเซนเตอร์นะ เนี่ยให้ FC ดูหน่อยนี่ด้านนี้แชมพูนั่น
แม่
นี่พ่อพรีเซนเตอร์เอากินดีๆยำยำ
แม่ น่ะ
ซักแม่น้ำทั้งห้ามาเบาสัญญาให้เขาคือเอิดนำ อยู่ออฟฟิศพี่น้องชีวิตออฟฟิศผมมีบ้านอยู่
พ่อเล็บฟังอ่ะ พ่อคือน้ำ
ผมมีบ้านอยู่ร่องลอย ร่องลอยนะฮะทุกคนผมตอนนี้ผมร่องลอยอยู่
พ่อ
กำลังจะหาบ้านสักหลัง
พ่อพ่อจะเอาไปทำไมพ่อไม่นอนกับแม่แม่มีบ้าน
อะไรนะลูก
แม่มีได้แม่
พ่อเดี๋ยวพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่
ถ้าพ่อว่างถ้าพ่อว่างพ่อก็ไปลูก
ทำไมพ่อไม่กลับไปหาแม่
เดี๋ยวก็กลับไปลูก ก็กลับไปว่างๆตอนว่างๆไงคะ
ตอนนั้นนะหนูร้องไห้หาแม่ใช่ไหมแม่แม่ให้ แม่บอกว่าพ่อก็มาลาหาแม่
เหรอ
ยายหนูร้องไห้หนูก็ร้องไห้หาแม่ ก็อยู่กินนี่คือเองจริงไง นี่ไงไงไง
<laughs> โอ้ยเนาะ
พ่อเราเนี่ย
เอากินข้าวลูก ลูกกระได ซื้อตัวให้สู่ เอามาลูกมาเมื่อกี้ดิ อ่ะมามาค่ะ เอากินแล้วเหรอ เตรียมปากกันเอาข้างนึงไหม
พ่อ
โอเค หันมาหันมาดีแล้วลูก
เดี๋ยว
หันมาหันมา
เอาอีให้เราบ้าก่อน
มันจะหนีบขา
พ่อหิวน้ำ
คำถามเด็กหน่อยมาสู่กับ น้ำตาไหลย้อนนั่นบ่ได้อหย่างเดซิเดี๋ยวบอกความไรเดียงสาของเขานะความไรเดียงสา ความไรเดียงสา เออ ว่างๆเดี๋ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันได้เพราะว่าพ่อก็มาทำงานแม่ก็ทำงานในตาก็มีทั้งพ่อมีทั้งแม่เข้าใจไหมลูกในแต่มีพ่อด้วยมีแม่ด้วยแต่บางทีก็อาจจะอยู่คนละที่ โอเคไหมคะ อืม มีว่าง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 ๆก็ไปเล่นด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อ
รักกันทุกคนค่ะลูก
พ่อจ๋ากระโปรงใครสวยจังเลย
อะไรคะ กระโปรง กระโปรงอันนี่แหละของบริษัทนี่แหละลูกของโตเกียวมิวสิกนี่แหละ
ไม่ใช่ของโกกีนะ
ค่ะ
ไม่ใช่กระโปรงโกกี
ก็กี่มิก็ อืมของโกกีอะไรลูก
เดี๋ยวพ่อหนูกินน้ำเยอะ
เอากินก้อนกัน
พ่อหนูปิดฝาได้แล้ว
เก่งมากค่ะ
ปิดฝาได้แล้ว
ค่ะ
ปิดฝาได้แล้ว
ค่ะลูก
ปิดฝาได้แล้วปิดฝาได้แล้ว
มาสิความ
พ่อบอกคำ
เอามา
ตกจาก
อุ้ย ยังมาโจกหำ
ต้องหากันยาจับจาก
<laughs> โอ้ยเจ้านี่เนาะ ยำยำยำยังมาหัว อะไรเร็ว
เดี๋ยวก็มืดหรอก
ไม่มืดลูก
เดี๋ยวก็มืดอีกหรอก ถ้าไม่ทันไปไป อืมไปบ้านบอลน่ะ
ไม่ทันทันไหมล่ะ
ที่ไม่ทันแบบ
เดี๋ยวได้ไปอยู่อันเนี้ย
จะได้ไปไหมนี่
ไป
เอ้าถ้าหนูกินข้าวเสร็จแล้วจะได้มืดไหมเนี่ย
ไม่มืด
ไม่มืดใช่ไหม
อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วจ้ะ
ตอนนั้นใช่ไหมมืดใช่ไหม
เมื่อวานมืดก็เลยไม่ได้ไปไง เมื่อวานเมื่อวานว่าสิพาไปเล่นบ้านบอลก็เลยว่า เพื่อนก็รับน้ำแล้วก็ เบิดมือเมื่อวานในสิ่งอย่างแนวมันเรื่องตึงนางก็เลยไม่ได้ไปก็เลยก็เลยคุยว่าเออนาริตา มันมืดนะไม่ได้ไปนะแล้วหนูเข้าใจไหมคะ
ก็ไปซื้อของเล่น
อืมไม่ได้ไปบ้านบอลก็ไปซื้อของเล่นแทนใช่ไหมลูก ไม่ได้ไปไอ้
สะดวกเลย
บะ สะดวกกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราไม่ได้ไปบ้านบอลเรา เราอะไรคะซื้อของเล่นแทน
ซื้อของเล่นแทน
วาดรูปได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
ไม่
เอามาค่ะ
พ่อหนูจะป้อนเอง
เอากินกัน
พ่อ มีอะไรด้วยนี่ มีอะไรด้วยนี่
ไหน
นี่
เขาต้นนั้นน่ะ
โอเค
บอใช่กับกินค่ะนะ อ้ามเบิร์ดค่ำ อืมเก่งมาก ในตากินข้าวเก่งมาก
โอ้ โห้
โอ ยสุดยอดเลยค่ะ อร่อยสุดยอดเลย
พ่อไม่ทำแบบนี้
โอเค
แบบนี้ อืม ท้องละ
ข้างหลังพักกันยังกันทวนทวนไปผม ออฟฟิศข่อยกา อะไร โอ้ยจะได้ขอคิดข้อ รู้สึกกับหัว ยำดีๆลูกยังหัว แห้งสินทืนก็ต้องของลูก มันจะตีควาเคี้ยวก่อนค่อยหัว เคี้ยวก่อนยำ ยาเสียนตื้น ใส่ใจกิน เอายำดีดิ
หนักหนัก
อืม
เอาเกลือ
มัม โอ้ตาย นัตตี้ปลุกเขาแล้วบอก ของลีโอ สามสาม
เขามีอันคอนแทค
เอามันมาอยู่นี่ดีนะ
ไม่ยากไปหา
ไปเซเว่นบอก
ที่ทางสามก็ไม่เห็นละ
อ๋อ ลองถามเมนูถามยังเราบอกข้างหลังสู้มันไม่แม่เราบอก
ถามแล้วไม่นกว่าอยู่ในห้องไม่นกก็ไม่เห็น
เอามันมันโดดตึกเราบอกสู
กินเขามั้ง
มันโดดตึกเราบอก
ไม่ไปกินข้าว
สร้างกาแฟชาเลี้ยงชาอย่างว่ากินกับยังคือเป็นอยากกินข้าเขียวเป็นยังสั่น
ชาเขียวบอกเอาไม่ซอนดิ
มันมีบอ อยู่ปั๊มนี่พี่ไม่อยากสั่นบอก กูเลี้ยวไปก็เห็นปตทเป็นเหลี่ยมๆอยู่นี่
มีอยู่ปล่อยท่อขามไฟแดงคุณนะ
เออเอาเอาเงินไปกับแก็บบอก
ใส่แก๊สเนาะ
พี่บอลพี่
ได้กินไงบอกแก็บ
บอล ไหนพี่บอล
ไม่รู้
ขี้ไป
พี่บอล
ขี้ไปแล้วก็ถามมูสุดท้ายจะกินแหนเนี่ย
พี่บอล พี่บอล
ซื้อมา
พี่บอล
แล้วแบบว่าใช่ไหมเนาะสัตว์
ขี้เบือนไหน มันไก่ว่ามอไซค์อ่ะมดไงไปรวดกูไม่ได้กินไงมอไซค์ในความมา
ฮะ โอ้โหหาหนู
เอาเป็นไรล่ะ
เมื่อกี้หนูตกรู
ตกรู เอาเด้อสาวเสียนตื้น
นี่ของ
สาวเสียนตื้นสาวหัวเอาหมูเอาหมูได้ไหม
เขาเปิดยี่สิบสี่เลยไปกินแปลกๆมั้ง
กินเขาหรือเปล่าเอาของมา
ใช่มันอับ
เอา ยำ
งะ
ช่วยดิ
เพื่อสิกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวน้องก็เข้าใจ
พ่อ
งั้น
ขาหนู
เดี๋ยวผมกลับเลยนะครับ
พ่อขาหนู
ได้เจอกันวันไหนนี่
ครับนะครับ
สิบ
น่าจะไม่ไม่
เก้า
แปดผมก็มาแล้ว
เบยคนจุดมือนี่เป็นคนขอนแก่นเนาะ
ว่าง่ายแล้วง่ายแล้ว ต้องว่าง่าย
ขันประมาณโรงงานขันประมาณโรงงานหันขึ้นใหญ่อยู่เนี่ยเนาะ
เปลี่ยน ไปไหนไปกัน
พ่อ พ่อดูอิ่มแล้ว
กินคำหนึ่งก่อน
พ่อ อิ่มแล้ว
ไปอาบน้ำไหมขนาด
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
มากินสิ
เอามา
มานั่งฝั่งนี้สิ
โอ้ มานั่งสิ
ขึ้นมาขึ้นมากินดีๆมันจะ
จะเดินมา
เอาเงินไหนบ้าง
เอาอันนี้เอานี่ไปไว้เนี่ย
เอาพ่อ
เอาไปยานกกินต่อ
เอาเอา เอาให้หนู
เอาให้หนู